เราจะมาเติมไอ้เครื่องในที่เหลือเนาะจ้ะที่มันสุกแล้วที่สาวอึ้งต้มสุกแล้วอีกทีหนึ่ง แล้วตัวนี้เป็นเป็นเนื้อเนาะจ้ะเป็นเนื้อสดเป็นเนื้อไอ้เปื่อยเป็นเนื้อเปื่อยเนื้อตุ๋นเนาะจ้ะเนื้อตุ๋น ตุ๋นแล้วก็จะประมาณนี้เนาะจ้ะตุ๋นแล้วก็จะประมาณนี้ ตุ๋นแล้วก็จะประมาณนี้เลย วันนี้เราก็สิมาเอาไอ้เครื่องในลงเนาะจ้ะมาเอาเครื่องในลงเทลงไปเลยจ้า เอาเครื่องในลง
โอเค
โอ้ เทเครื่องในลงแล้วแบบน่ากินมากเลย
หอมแม่นบ่เดี๋ยวให้เครื่องในร้อนๆบ่ได้สิไปซั่วยให้เบิ่ง สิไปซด